นี่นะครับ ถ้าเราเสียจังหวะเนี่ยเราสามารถกด skill ลิงได้นะครับ แล้วกลับไปสวนเขาเนาะ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นลิงให้ถูกวิธีนะครับ บางคนนี่อาจจะคิดว่าลิงมันไม่มีประโยชน์เป็นได้แค่พุ่มหญ้าจะไปช่วยอะไรได้ แต่ถ้าคนได้ดูคลิปนี้แล้วจะมีประโยชน์มากเลยครับ นี่นะครับ ในตอนนี้ผมเห็นศัตรูอยู่บนบ้านใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมวิ่งขึ้นไปแบบตัวเปล่าเนี่ย ผมก็อาจโดนศัตรูยิงตายใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมมีลิงเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ตรงนี้แหละครับ นี่นะครับ ผมก็จะกด skill ลิงขึ้นไปนะครับถ้าคนที่เขาเล่นไม่ค่อยเก่งเนี่ยเขาจะไม่ยิงเรานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เขาเล่นเก่งอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะยิงเราแต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่โดนนะครับ คือมันมีเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยครับที่จะไม่โดนเนี่ย เอาเป็นว่ากด skill ลิงเนี่ยชัวร์กว่า นี่นะครับเราก็กด skill ลิงหลบกระสุนเขานะครับเขายิงมามันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่มันจะโดนเรานะครับเราก็ยิงสวนไปเลยครับจังหวะนี้ยังไงยังไง นี่นะครับในคลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าเสียจังหวะเป็นยังไงครับแบบเสียจังหวะใช่ไหมครับผมยิงพลาดเนี่ยคือนี่ครับผมเสียจังหวะแล้วนะคือผมกด skill ลิงมาเนี่ยผมก็สามารถสวนได้เลยนะครับเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะลิงไม่ใช่ว่ามันจะแปลงเป็นได้แค่พุ่มหญ้าทำอะไรไม่ได้มันก็มีประโยชน์ของมันนะครับ เป็นไงมั่งครับกับการสอนเล่นลิงแบบถูกวิธีนะครับถ้าดูคลิปจบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วถ้าคลิปนี้ถึง5ไลค์นะครับจะมี EP 2 ออกมานะครับกดติดตามด้วยนะครับ